สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้โบสั่งซื้อของออนไลน์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานฝีมือนะคะ ก็ ร้านนี้โบสั่งเป็นรอบที่สามแล้วมั้งคะ ค่ะ ก็ จะเป็นเชิงงานฝีมือแล้วก็ พวกเชือก ต่างๆเนี่ย ที่เอาไว้ตกแต่งการ์ดตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ย ก็ขายถูกค่ะ เขาขายเป็นหลาลาละ เริ่มต้นตั้งแต่ห้าบาทก็ถูกนะคะ ก็ แล้วก็คิดค่าส่งฟรีเมื่อซื้อครบ สองพัน นะคะ ก็ถ้าชิ้นไหนไม่มีเขาก็คืนเงินให้เรานะคะ ค่ะ ก็มาดูกันเลยแล้วกันนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยเป็นหมึกเวอร์ซ่าค่ะแบบสีสีในตลับเดียว อันนี้โบเพิ่งลองซื้อนะคะ ซึ่ง ร้านนี้ โบว่าหมึกค่อนข้างที่จะราคาถูกนะ ส่วนใหญ่ที่โบสั่งมาเนี่ย ที่แพงที่สุดคงจะเป็นตัวเนี้ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน หมึกอันนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท แต่ถ้าเกิดซื้อเวอร์ซ่าคาร์อันนึงมันก็ตกร้านถูกที่สุดเนี่ยก็หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ เอออันนี้สองร้อยแปดสิบเขาบอกเขาลดราคาจากเท่าไหร่เนี่ยโบจำไม่ได้ ค่ะ จริงๆโบสั่งไปสามสี แต่ว่าสีน้ำโทนน้ำตาลเนี่ยหมด แล้วก็นี้เป็นโทนชมพูไล่สี แล้วก็อันนี้เป็นที่โบอยากได้มานานแล้วนะ แต่ว่าของเขาเพิ่งมา ที่แรกเขาบอกว่าของที่ญี่ปุ่นขาดตลาดด้วยซ้ำ แต่ เขาก็สั่งมาได้โบก็เลยได้ซื้อสักที ซึ่งราคาร้านอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงค่ะ อยู่ที่ น่าจะสักสี่ร้อยห้าสิบมั้งร้านอื่นนะ ซึ่งแพงอ่ะ โบก็ไม่ซื้อสักที พอดีร้านนี้ขายอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบหรือสามร้อยแปดสิบมั้ง เขาลดราคาด้วยครับ โบว่าหมึกค่อนข้างที่จะถูก แต่ว่าบางอันนะ หมึกบางอันของจีนก็ขายแพง แต่ว่าส่วนใหญ่โบจะซื้อหมึกญี่ปุ่น เพราะว่า มันใช้ดีกว่ากันเยอะเลยอะค่ะ ราคาก็ต่างกันเยอะ ก็โบซื้อสั่งสองเซตน่าจะเป็นสีพาสเทลกับ สีเข้มนะคะ อย่างละอัน แต่ว่าเขามี เขามีแค่สองโทนสีนี้ แต่ถ้าที่ญี่ปุ่นคงจะมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าร้านนี้เอามา เอามาขายแค่สองโทนสีนี้ค่ะ ก็ราคาเท่ากัน อันนี้ โบสั่งแต่รอบก่อนแล้ว แต่ว่าของมันหมดค่ะ ก็เลยเพิ่งได้ของ อันนี้มีหกสีในตลับเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นยางญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็ เอ่อได้ซื้อสักทีหลังจากที่ทำเกี่ยวกับงานฝีมือมานานนะคะ ทำไมโบถึงซื้อร้านนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ made in Japan นะ เอ่อ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งขายถูกกว่าที่อื่น ที่อื่นมันจะอยู่ที่ถูกสุดที่โบเห็นนะ สามร้อยสี่สิบ ส่งฟรี โบก็แพงอยู่นะ แล้วก็มันอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ถึง สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบ อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างญี่ปุ่น ร้านนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท โบก็เลยซื้อมา แต่ว่ามันเป็นสีขาวล้วนค่ะ มันก็ไม่ค่อยจะน่ารักเหมือน เหมือนยางสะยางสามชั้นที่เป็นสีสีนะคะ แต่ว่ามันจะมีความหนากว่ากัน ก็ เออ เอาไว้โบลองใช้เราจะมาพูดอีกทีนะคะว่า เออ ดียังไง แต่ว่าเขาก็บอกว่ายางญี่ปุ่นนะเป็นยางที่แกะดีนะคะ ถ้าใครชอบแกะ เอ่อ ปลายยางยางลบนะ ก็น่าจะของญี่ปุ่นอาจจะแกะสนุก อันนี้โบเพิ่งได้ซื้อเป็นครั้งแรกเลยนะคะ แต่ว่ามันมีแต่สีขาว สีค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเหมือนลูกกวาด แต่ว่าอยากซื้อมาลองแกะดูแล้วก็ราคาถูกที่สุดแล้วที่โบเห็นมาค่ะ ส่วนชิ้นนี้เป็นปากกา เอ่อ ก็คือเขาเอาหัวแตะเข้าไปที่หมึกนะคะ แล้วก็เอาวาดลงกระดาษ เป็นสินค้ามาใหม่นะ เอ่อ มันมีสองแบบ โบซื้อเป็นแบบหัวมนมา อันนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ โบว่าแพงนะที่แรก นึกว่ามันเป็นปากกา แต่ว่าพอมาดูแล้วมันเป็นเหมือน ข้างในมันเป็นฟองน้ำนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยพลาสติก บางๆเองอ่ะ ไม่ ไม่เหมือนปากกาเลยอ่ะ แบบ เอ่อ ดูไม่ทนทานอ่ะ ก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็ ก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ แล้วก็ อืม เขาบอกว่าจริงๆมันเปลี่ยนสีได้ แต่ว่าถามจากร้าน ร้านบอกว่าสีมันออก แบบว่าเราล้างหัวออกได้ไม่หมดจริงๆค่ะ น่าจะใช้เป็นสีใดสีหนึ่งเลย เอ่อ มันก็ไม่ค่อยทนทานนะคะ แบบ เออ เนี่ยแหละค่ะ ก็แพงที่สุดเท่าที่โบซื้อมา ค่ะ ก็หมดแล้วที่โบซื้อของออนไลน์จากร้านนี้นะคะ ก็พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ